มันมาละมันมาละ นี่ตัดพอเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC คุณนายแนมมีหยัง
เบ้ นี่ตัดได้ไว้ ตัดได้
เอ้ยอีหยังอีหยัง รอบอรอบอ
เราบอก
โอ้ท่องก็มาทำ
นี่ตัดได้ไว้เนี่ยโอ้ยเรื่องมาพอเรื่อง จอด ลง
รอบอรอบอ
ไปเบิ่งไปคนรอกับคนงามมึงไป เดี๋ยวพอจะรถไป ไปคนรอกับคนงาม ไปกลางเกง
ยันบ่สั่งไปลองแค่สั่ง
ตัดผมไม่จักบาท
50 บาท
50 บาทพ่อให้ไว้50 บาท
ยังเพ่ง
คนรอคิวหลายบ่
โอ้หลาย
บ่หลาย
จะคำเหมือนเนี่ย
โอ้ยางรอเลยเบิ่งพี่เพิ่นน้องเพิ่นก็ถาม
เขาหายยังวะ
พี่ไป พี่ไปคือรอแท้ ฮะ โอ้ยพุ่นรถเพิ่นสิมาแล้วไปพุ่นละ ไอ้ คุณนาย หืม อย่ามาใกล้พี่ไปเด้อคุณนาย บอกคุณนายว่าอย่ามาใกล้พี่ไปเด้อ
แล้วกินยาเพิ่งกินบ่ล่ะ นั่งดิ
กินหญ้าเบิ่งนี่หญ้าคืองาม
นั่งดินี่แหละ มา ไหน คนเอาจักบาทค่าตัดผม
50 บาท
50 บาท
เอาไว้จักบาท เอาไว้ 50
คือตัดอัน
แต่หยัง
ยาวลงแท้พวกวันสู่โรงเรียน
เอาเทียบกันเบิ่ง ทั้งผมคือกันบ่
ไม่บอกว่าลองส่งแต่บ่แม่นลงทุนจังซี่ว่าจะเอาลงทุนนักเรียนแหม บอกเพื่อนที่ลงทุน
บอกเพิ่นว่าจั่งใดก็ลองส่งนักเรียน
นี่ก็รอแล้วล่ะ รอเนี่ยเนาะ
รอ
นักเรียน
เอาเทียบกันกับพ่อเบิ่ง
มาเบิ่ง ใครสิรอกูไป
ไปชั้นความรอกันเบิ่ง
มาเบิ่ง
เอ้า
มันบ่เห็นครับ
ฮะ
เห็นกันครับ บ่เห็นกันทางไหนทางนี้ ทางไหนทางไหน ไปทางไหน เฮ้ยทางไหนทางไหนเอ้ย
เริ่มเครียดแล้วมีโมโหแล้ว <laughs>
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นกันแล้ว
คุณนาย คุณนาย คุณนายก็อยากแล่นน้ำก้น
รออยู่เนาะตัดผมออกไม่บ่แม่นคนขี้ไล่เลย
ตัดผมใหม่แล้วรอ
ยกขา
มายางไปเล่นทั้งที่มึงมา
โอ้เขี้ยกล้วยนั่นแม่เจ้าเขี้ยกล้วยตัวนั้นคือสิสุกล่ะ <laughs> อย่ามาใกล้พี่ไป อย่ามาใกล้พี่ป้ายอุ้ม
มานั่งเล่นไปมา
<laughs> โอ้โอ้ เอ๊ะเอ๊ะ ตามติดๆด้วยคุณนายนะคะ ไปทางใดก็อยากไปนำ
เอาผู้ชายอยู่เลย
ไปที่ไป
คุณพ่อ
ใช่กันดีฟัง แม่นบอก
เนี่ยให้เราบี
เก่ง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  แข่งกันจริงๆ เฮ้ยกินยังกันแกไปตองกันเด้อ
<laughs> ต้องหุ่นหยาดใบตองกันแล้ว
ข้าไปตองแห่งแล้ว
ไม่ใช่
นี่ยัง ร่างดินเนาะ อากาศมันดี
อากาศดีเลยย่างเล่น
ดิ้งดิ้งดิ้ง ดิ้ง ดิ้งดิ้ง
สูงถ่วมป้ายแล้ว สาวอุ่ม
เออ
สูง
รวมละ
ถ่วมป้ายแล้วตัวถ่วมพ่ออุ่นแล้ว
ไป ไปปะ
ดันดักไป
ไป ไป
ดันดักไป ไป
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 ไป ดันดักไปเลย
เอา
ดันดักไป
ไปเลย
ดันดักไป
มา เอาปลาบ่มือ
หืม
ปลาบ่
อื่นลงป่าติ
คือเบิ่งสาปลา
ให้เบิ่งสาป่าไว้ก่อน จะสิมาเอาติ
ไปเอาปลาบ่มือ
พรุ่งนี้นะคะ โครงการเพิ่นสิเอาป่าอยู่สระมรกต
เช็คเบิ่งปลาบอนบ่
สิไปสำรวจ เพิ่นสิไปสำรวจก่อนบ่ล่ะ สิว่า ไปแผ่วไว้ติ
เดี๋ยวให้ดัง ร้านร่วงไปเลย
<laughs>
วางใช้เลย หลักวานเนี่ยหมดขึ้น ผมมีคนอยู่
เอาก่อนดี
เอามาเลย
โอ้เราเอาพ่อหมูจะค่อยม้วน
เดี๋ยวเราเห็นหมดเลย
นี่
ไม่ต้องพูดนะ
แล้วมึงอ่ะ
น้ำบกแห้งเลยติไปฝุ่นทั้งฝุ่นทั้งฝุ่นเบิ่งน้ำบกแห้งยัง นั่นน่ะไปฟองน่ะ
น้ำหมด รถมา ไม่ใช่
เดี๋ยวจะพาไปดูสระนะคะ พรุ่งนี้ จะไปดูสระกัน พรุ่งนี้จะขี่ช้าง จับป่า
วาดเห
ฮะ ขี่ช้างว่านแห
โอ้ย อยากเลย ไป
ไปเบิ่งก่อนสำรวจก่อนมีช้างเพิ่นบ่ล่ะ เพิ่นเอาออกล่ะ
มีปลาเป็นแต่มีปลาหลายบ่คือเห็นบ่
ฮะ
ปลามันอัก
ผมว่าน่ะปลาลงเลยล่ะ
ปลาใหญ่ก็สิอักตัวเนาะ
ผมว่าเอาปลาลงเลยล่ะ
ปลาอยู่ไสเขาก็สิเอาแหไปว่านเอาตัวเนาะ ในน้ำอ่ะเนาะ
มีแล้วนะ
<laughs> น้ำก็ลดลงเยอะแล้วนะคะ เราจะไป สำรวจดูก่อนนะคะ วันพรุ่งนี้ ให้อุ้มบุญมาเบิ่งก่อนไปตามมีป่าบ่ ว่าพุ่นได้บ่อนบัวเต็มอยู่พุ่น
ปลานิดหน่อย
ป่านิดหน่อย โอ้พุ่น
กระทงไปหามันกระทงปะ กระทงห้องอยู่มึงนั่นบ่
ไปหยัง
หามันกระทงบ่เลย
มีหรอก
บ่มีดอกเพิ่นเจ็บเอาหมดแล้วเพิ่นเจ็บเอาหมดแล้วปานนี้บ่มีดอก ลดลงเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นสูบออกค่ะ เพิ่นสิลอกใหม่ ปรับปรุงใหม่นะคะ ก็เลยพรุ่งนี้จะเอาปลานะคะ
มันจะลงน้ำ
โอ้ยบ่ต้องลงบ่ต้องลง
ต้องลง
มีเกียงโอ้ยห้อยเครื่องปลานี่ ห้อยเครื่องปลานิ่น
ต้องลงเหรอ
ใส่
นี่ห้อยเกียงมัน
มาสำรวจก่อนนะคะ
โอ้นี่ตัวนี้
นี่ห้อยเกียง นี่สิ
ใส่
นี่น้ำโอ้นี่มีน้ำอยู่ตรงไปลงมาเหยียบถึง
เหยียบถึงยังเหยียบถึงน้ำ
หินใส่มอง
นี่จะเอาปลานะครับนี่น้องนี้นะครับน้องสระมรกตแต่ว่า
สูบน้ำออกแล้วคือน้ำบ่ค่อยสกปรกเนาะ
เว้นขี่ลอย
บ่สกปรก
เดี๋ยวหรอ ไม่ไข่
บ่มี
เว้นขี่ลอย
พรุ่งนี้นะคะ เพิ่นสิลงเอาค่ะ
โอ้โอ้
ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วลงแล้วนะคะ ชาวช้างได้ทุกเชือก
มีคนรักลงบ่
เขาลงหรอเขาหนาวคือกันนั่นล่ะ
เออเขากระหนาว
แม่นสิ
เนี่ยสิได้มาบ่เนาะมื้อ
เดี๋ยวเหี่ยวมาอัน
เนี่ยอยู่บ้าน ยังล่ะ
เป็นหยังอุ้มอยากมาคือกันติมืออื่น หืม อุ้มจะมาเบิ่งติ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโครงการโคชนาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ